วันนี้มาวอลมาร์ทกันค่ะ ดูสิรถเต็มเลย วันนี้วันที่ 21 ใช่ไหม แทบจะไม่มีที่จอดเลยเพื่อนๆ ดูสิ no parking เลยนะเนี่ย วันนี้มาเที่ยววอลมาร์ทกันค่ะ รถเต็มเลยเพื่อนๆ ไม่มีแทบจะไม่มีที่จอดเลย วันนี้วันที่ 21 มั้งใช่ไหม ใกล้คริสต์มาส
Yeah,
คนซื้อ ของกันเยอะไง
found a good one.
อากาศก็สลัวสลัว อึมครึม โคตรหนาวเลยนะ ไม่มีหิมะแต่โคตรหนาวเลยเพื่อนๆ -5 ตอนเนี้ย ทำอะไรลูก ได้เหรอ มาช็อปกันอีกแล้วบ้านนี้
No.
ไม่รู้จะทำอะไรค่ะ อากาศหนาวๆ ได้ออกจากบ้านก็ดีใจแย่แล้ว
Yes.
ดูทำ funny face กันลูก ไอโฟนลูก ฮะ โทรหาใคร
<laughs>
เล่นโทรศัพท์เราจนล็อกเลยเนี่ย ล็อกไปเครื่องนึงเนี่ย
Look at me, I can do tricks. Shake my bones and you will see. I will run and sing and play.
ฮัลโหล น่ารัก
Can I have a customer experience associate Housewares please pick up my call 605? Customer experience associate Housewares 605.
อ้าวได้เป็นของตัวเองแล้วลูกที่กลัวๆนี่ไงมีของเด็กนี่ไง เห็นไหมลูกเห็นไหมกลัวเปล่า <laughs> เอาไม่กลัวแล้วเหรอไม่กลัวแล้วเหรออันเนี้ย <laughs> เครื่องดูดฝุ่นเด็กเนี่ย
See it anywhere.
Stomp your feet.
Trying to.
Don't move. I didn't say Moby says. <laughs>
Yeah.
That was fun. Press a button to keep.
What is this thing?
นี่ดินปลูกต้นไม้เพื่อนๆโอเควัน
You need more?
ซื้อดินไปปลูกดอกไม้เนี่ยดินก็ต้องซื้อนะ <laughs> ถุงใหญ่ก็แพงกว่า ดินหมดเลยเนี่ยดินปลูกต้นไม้ดอกไม้เนี่ย ปลูกผัก ไป ดินหลังบ้านปลูกไม่ได้นะ เพราะว่ามันเป็นหิมะใช่ไหมมันแบบ มันมีแร่ธาตุบางอย่างที่ต้นไม้ทนไม่ได้นะบางอย่าง ปลูกไม่ได้อะ แม่ก็ต้องทำปุ๋ยเอง จะไปทำที่ไหนอะเนาะ โอ้นี่ใหญ่ดี มีแองเจิลด้วยมีนางฟ้าด้วยนางฟ้า ราคา25 ดอล วันนี้มาซื้อของกันอีกแล้วได้ของเต็มรถอีกแล้ว วันนี้อยู่ที่วอลมาร์ทค่ะ มีทิชชู่
You get your yogurt?
เยอะ
Okay.
มีดินปลูกต้นไม้ปลูกดอกไม้ มีเสื้อไทล่า ลดราคา
Okay, my love.
มีโยเกิร์ตด้วย
See bacon?
อ๋อ ซื้อเบคอนเบคอนโอ้เบคอนไหนเนี่ยเขาไม่มีป้ายบอกวันนี้ไปดูตรงนู้นดีกว่า
Or here if you want.
Where is the reduce salt? Reduce sodium ค่ะอันนี้ โอเค เอาสัก3-4
So all that's left of the bananas is what's up top?
ได้ละ
Yeah. Next time you
<laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเร็วๆ มองไฟอย่าเลยมองไฟแวบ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 
Do you want the 1 year replacement plan for $20?
No, that's good.
You smiling.
All right, my love, 417.35.
ไทล่าได้ของขวัญคริสต์มาสจากแดดนะคะ แม่เล่นก่อน โอ้อะไรดิซอง Funny song. Where you go? ฮะ จะพายกระเป๋าลูก จะไปไหน
You see this little spot here?
Go holiday เหรอ
Do you want the 1 year replacement plan for $20?
No, that's good.
You smiling.
All right, my love, 417.35.